สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAMMEE นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับกิจกรรมของเอ่อจากอนิเมะดาบพิฆาตอสูรกันอีกแล้วนะ คลิปนี้ก็จะมารีวิวกิจกรรมแล้วก็รีวิว skin ให้ดูนะคะ ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสะสมชิ้นส่วนฮีโร่ของตัวอิโนสุเกะเนี่ยนะคะมา เออรับนะคะ ถ้าคือเราอ่ะต้องมี skin ก่อนนะ ถ้าเราไม่มี skin มันก็จะรับไม่ได้นะคะ คือแบบแต่เรามีครบหมดแล้วนะทุกครั้งหก skin เออเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าจะโกลเด้นเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเติม rov เพียงใช้ Open ไอ ดี อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มต้อง add ไลน์ Golden เติมเกมและอย่าลืมติดตามเพจ Golden เติมเกมจะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ อยากเติมแบบไหนก็ทักมาได้เลย รับรองคุ้มทุกเกมถูกจนไม่อยากกลับไปเติมเองอีก ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ เรามีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำนะคะ ชื่อเพจแอดมินต้นทีวีเจ็ดเพจนี้นะคะ มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อขายรหัสเกม rov ปลอดภัยไม่มีโกงนะคะสำหรับใครที่มองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่นนะคะ rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆนะคะ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท เราแนะนำเพจนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับฟังแล้วก็รับชมคลิปกันได้เลย สวยงามอะไรขนาดไหนนะคะ อ่ะกดรับไปนะคะ นี่ก็จะได้เป็น อ่ะอิโมจิทันจิโร่ถาวรนะ เหมือนเราจะมีแล้วหรือเปล่า ถ้ามีอยู่สี่ตัวนะคะ จะได้เป็นอิโมจิเนซึโกะถาวร กดเปิดไป ต่อไปนะคะก็จะเป็นชิ้นส่วนนะคะของตัวอันนี้ ยินดีด้วยคุณได้รับชิ้นชิ้นส่วนใหม่นะคะ เป็นท่าแบบถอดหน้ากากหุยทุกคนมันสวยมาก กดสวมใส่ไปก่อนนะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่จริงๆอ่ะมันเป็นหน้ากากหมูแบบนี้เลย ซึ่งชิ้นส่วนอันเนี้ยมันเพิ่งเข้ามานะคะ ดีมันดีมันดีมาก เอ้ยมันดี อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร fighter นี่นี่นี่ตรงนี้นะทุกคน นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย เอาไว้เล่นกันนะคะสำหรับการไคเมนอิโนสุเกะแบบเห็นหน้าเห็นตา อุ้ยหล่อด้วยเนี่ย หล่อมากนะคะ โอ้ถ้ากดเป็นรูปภาพก็เป็นนี้อยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเราลองปรับแต่งกดอีกนี่อันนี้นะคะ ปึ๊บลองกดถอด กดถอดแล้วมันก็จะเป็นใส่หน้ากากเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติม ก็จะเป็นใส่หน้ากากหมูป่าแบบนี้เลย ถ้าเอออ่านชื่อตัวละครผิดอะไรก็ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็กดใช้งานไปอีกรอบนะคะ ก็จะเป็นคนแบบนี้แล้ว นี่ หล่อสุดๆ หล่อเท่นะคะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> แล้วเรามาตรงนี้กันดีกว่ากับ skin ตัว Enzo เอ็นใจนะคะ ก็จะเป็น ตรงนี้นะ เป็น Enzo ดาบพิฆาตอสูรมันคล้ายๆแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็น มันมาแค่แบบเปลี่ยนชุดนะคะ ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเขาจะเรียกว่าเป็นแบบคล้ายๆแบบลูกศิษย์ฝึกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะในมาในราคา สามสิบห้า คูปองเราก็จะกดสวมใส่ไปก่อนนะ คือมันไม่มีเอฟเฟกต์ skill อะไรเปลี่ยนนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูสำหรับใครที่อยากซื้อนะคะ ก็สามารถกดมาซื้อตรงนี้นะ ก็จะเป็นตรงนี้ อุ้ยแต่แพ็คอันนี้มาพร้อมกับฮีโร่ ร้อยสามสิบสี่ แต่เราซื้อรอบที่แล้ว นะ แต่เราซื้อแค่ skin pure ๆนะคะ รอบที่แล้วประมาณ สามสิบห้า คูปองอ่ะ แพ็คเนี่ยมันเราคิดว่ามันต้องขึ้นตรงนี้ดิ เนี่ยกด ถ้าใครจะซื้อ skin นะคะ กดซื้อที่ตรงนี้ก็ได้นะ ตรงหน้าแนะนำมันจะขึ้นแบบตรงนี้เลย มันไม่ต้องอันนี้นะทุกคน มันไม่ต้องไปซื้อพร้อมกับฮีโร่ตรงแพ็คหน้า item นะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ไม่ได้แย่มา เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิว skin นะคะ เริ่มจาก skin ตัว Enzo นะ เดี๋ยวเรา warp ไปเจอกันในเกมรีวิวกันเลยดีกว่านะคะ อ่า ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำการเข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อย ขอออกตัวไปก่อนนะว่าเราเล่นตัว Enzo ไม่เป็นนะคะ อุ๊ยทุกคนข้างหลังมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เป็นลายลายลายอะไรประมาณนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่การโจมตีธรรมดา ก็จะเป็นนี้สีทองทอง นี่เราไม่แน่ใจนะว่ามันเปลี่ยนไหมต่อไปนะคะ จะเป็น เคลื่อนที่ก็จะเป็นอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บต่อไปเพิ่ม damage ก็จะแบบคล้ายๆดึงประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ultimate ก็จะเป็นพุ่งตัวไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ๊ยเล่นยากอยู่นะ อืม นี่ก็จะเป็น <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็คือ เราเล่นตัว Enzo ไม่เป็น อ่ะ เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ warp นะคะ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน อันนี้เป็นตัว เป็นเอฟเฟกต์ warp ของตัวเซนิสึนะคะ ลืมถอดประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู skin ตัวอิโนสุเกะกับการรีวิวแบบถอดหัวกันเลยดีกว่านะคะ มานะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ skin ตัวเซนิสึนะคะ อ่าถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยกันมาที่นี้ด้วยสำเนียงก็อาจจะไม่เป๊ะไม่ปรังนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราจะหมุนให้ดูตรงรอบๆนะ ก็เป็นมันมีหัวทุกคนมีผมอะหน้าตาดีหล่อเหลาเอาการนะคะซิกแพคโอ้โหแน่นมาก <laughs> เดี๋ยวเราไปดูในโหมดทดลองกันเลยดีกว่านะอ่าอันนี้ขอไปแบบไวๆนะคะ เราคิดว่ามันเปลี่ยนแค่หัวเฉยอันนี้โจมตีปกตินะ skill ที่หนึ่ง skill ที่สองแล้วก็ ultimate แบบนี้เลยอ่ะ ปึ๊บ อ่า skill ที่หนึ่งนะคะ skill ที่หนึ่ง ปึ๊บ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 ประมาณนี้ skill ที่สองก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอ่ะ เราจะแทงให้ดูปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นสายน้ำเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือเปลี่ยนแค่ชิ้นส่วน นี่ประมาณนี้อ่ะ ต่อไปนะคะโจมตีปกติก็จะเป็นอย่างนี้อ่า ulti อันตินะคะ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูวิธีรับอีกรอบนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เก็ตสำหรับวิธีรับนะคะ อ่า เมื่อเราออกเกมมาแล้วนะคะ เราก็จะเจอกับหน้าหลักนะคะ ให้เรากดคลิกคำว่าหน้ารวมกิจกรรมเข้าไปเลย แล้วเราก็กดคลิกตรงนี้นะคะ เป็น อ่า การสะสมความร่วมมือนะคะ เพื่อรับประกอบส่วนประกอบชิ้นส่วนประกอบของตัวอิโนสุเกะเนี่ยนะคะ คือเหมือนแบบแล้วเขาจะให้ความร่วมมือเราอะแบบถ้าเก็บครบทุก skin แล้วก็จะได้อันนี้ไปเลยนะ แบบฟรีๆนะคะ แต่ skin เนี่ยก็ต้องเสียตังค์ซื้อเองนะ ใช่ กิจกรรมนะคะ ก็ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบหก นี้ก็คือใครอยากได้ชิ้นส่วนประกอบตัวอิโนสุเกะนะคะ แบบมีหน้าตานะ ก็มาเก็บสะสมครบ skin หมดนี้น่าจะหมดไปประมาณเกือบหมื่นอะ หมื่นห้าแล้วนะ เตรียมคูปองกันไปเลยนะคะ แค่ skin ตัวตึ๊ดๆเอ้ยน่าจะหมดประมาณหมื่นหนึ่งอะ ประมาณนั้นแหละนะคะ อืม ก็ประมาณหมื่นห้าแหละ อืม นะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ใครชอบช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ